ความอดทนอดกลั้นเป็นสิ่งที่สำคัญต่อความสำเร็จมากๆเลยนะครับ นี่ผมแชร์ให้ฟังนะในในฐานะที่ผมเนี่ยสร้างชีวิตมาจนสำเร็จระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ นี่มีบ้านสวยไหม <laughs> ไม่ใช่ background ปลอมนะนี่บ้านจริงนะทุกคน เออ แต่ถามว่าเราจะสร้างชีวิตในทุกวันนี้ ความอดทนอดกลั้นสำคัญมาก อดทนอดกลั้นเช่นอะไร เช่นไม่ทำในสิ่งที่ชอบเลยครับ จนกว่าเราจะประสบความสำเร็จนะครับ คือไม่ทำในสิ่งที่ชอบ เช่น ดูหนังฟังเพลงนะ ผู้ชายก็เล่นเกมดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่ใช่ไม่ทำเลยหรอก สมมุติว่าเวลาชีวิตเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงอะ ไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงสิ ในในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมทุกวัน เราจะมีเวลาทำสิ่งแค่ที่ชอบแค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ที่เหลือเนี่ยเราจะเอาไปทำงานแล้วก็สร้างชีวิตหมดเลย โหดไหม โหดมากเลยนะ แต่เนี่ยพอเราทำอย่างนั้นน่ะ สักห้าปีถึงแปดปีอ่ะ แต่พอเราประสบความสำเร็จเรามีเงินเยอะอะครับ เราก็สามารถลดเนื้องานตรงนั้นได้ แล้วเราก็มีเวลามาใช้ชีวิต เราสามารถมีไลฟ์สไตล์ที่เลือกได้ได้เลยนะครับ ทีนี้ถามว่ามันต้องสุดถึงขั้นนั้นไหม เพื่อนๆลองนึกถึงตอนอ่านหนังสือจะสอบเข้า เอนทรานซ์ ก็ได้ครับ ตอนจะสอบเข้ามหาลัยหรือตอนช่วงสอบอะครับ เราอยู่ในสภาวะที่ตึงถูกไหม เราอยู่ในสภาวะที่ต้องอดทนอดกลั้นทุกอย่างเพื่ออ่านหนังสือถูกไหมครับ แต่ว่านั่นน่ะมันแค่การสอบไง การสอบนั้นมันมีแค่ในมหาลัย แค่ในโรงเรียน แล้วมันก็จบถูกไหมครับ แต่ในชีวิตจริงอะครับ ถ้าเกิดคุณอยากสร้างชีวิตให้มันประสบความสำเร็จจริงๆ ให้เรารวยจริงๆอะครับ การอดทนอดกลั้นแค่สัปดาห์สองสัปดาห์เหมือนตอนสอบมันใช้ไม่ได้นะครับ มันต้องทำแบบนั้นน่ะ มันต้องเข้มข้นเหมือนคุณจะสอบอะครับ ตลอดเวลาขั้นต่ำนะ สองปีคือต่ำสุด เริ่มดีขึ้น แต่ถ้าเอาให้แบบหลุดโลกเลยนะครับ ไปดูใน ไอ จี ผมนะ หลุดโลกเลยนะครับ ห้าปี ขึ้นไป ต้องเข้มข้นอย่างนั้น ห้าปีขึ้นไป ผมแชร์อย่างนี้นะ ก่อนที่ผมจะซื้อบ้านเนาะ ผมเนี่ยมีนิสัย นิสัยนี้ผมก็เพิ่งรู้นะ ผมตื่นเช้ามาผมทำงานจนถึงเที่ยงคืน รู้ไหม ตื่นตอนไหนไม่รู้แหละ ตื่นปุ๊บทำงานจนถึง คือตื่นมาทำงานแล้วก็นอน ตื่นมาทำงานแล้วก็นอน ตื่นมาทำงานแล้วก็นอนอย่างเงี้ยประมาณ ห้าหก ปีเลย ตั้งแต่ตอนเรียนอ่ะ คือผมเริ่มตั้งแต่ตอน สิบแปด เนาะ ตั้งแต่ตอนเรียนปีหนึ่ง ตื่นมาปุ๊บ ไปเรียนเสร็จปุ๊บ เรียนเสร็จปุ๊บ มาก็ทำธุรกิจ ทำธุรกิจเสร็จปุ๊บก็นอน แล้วก็ตื่นมาไปเรียนธุรกิจ คือผมคบกับแฟนตั้งแต่ปีหนึ่งเนาะ คือแฟนเห็นผมอย่างเงี้ยมาตลอด <laughs> นะ เออ นะครับ ซึ่งประเด็นก็คือผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมอยู่แบบนี้ตลอด จนกระทั่งผมซื้อบ้าน แล้วแฟนมาบอกผมว่า เฮ้ย เธอ เธอแปลกนะ เธอตื่นมาแล้วเธอลงมาข้างล่างเนี่ย เธอมาดูทีวี ครั้งแรกในชีวิตเราเลยนะ ที่เห็นเธอนั่งที่โซฟาแล้วดูทีวี แต่ก่อนเนี่ย เธอตื่นมาปุ๊บ เธอทำงาน ตื่นปุ๊บ เธอทำงานตลอดเวลาเลย <laughs> จนทำงานจนแฟนหลอนนะครับ ว่า เฮ้ย ตื่นมาทำงานแล้ว ตื่นมาทำงานแล้ว แต่ผมอยู่แบบนั้นจริงๆนะ จนเราประสบความสำเร็จในชีวิตอะครับ แล้วเราก็มีบ้านมีรถนู่นนี่นั่น แล้วเราค่อยผ่อนคลาย เนี่ย คือตั้งแต่ซื้อบ้านหลังเนี้ย อย่างที่บอกแฟนผมบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นเธอเนี่ยมาผ่อนคลายนั่งดูทีวีที่โซฟาแบบเราช็อกมากคบกันมา เจ็ดแปด ปีครั้งแรกในชีวิตที่เราเห็นเธอนั่งดูทีวีแบบนี้ เออผมผมได้ยินแฟนพูดอย่างนั้นก็เลยอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาว่า เออจริงว่ะพอนึกย้อนกลับไปเนาะ เฮ้ยจริงว่ะ โอ้โหแต่ก่อนนี่ ขอจะแบบพูดกับตัวเองนะแต่ก่อนนี่เฮียกูโหดชิบหายเลย กูทำงานหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮีย <laughs> เอาจริงดิ สุดนึกออกไหมแบบคือคุณนึกภาพนะตื่นปุ๊บทำงาน นอนตื่นปุ๊บทำงานนอนอยู่แบบเนี้ย ห้าปีหกปีอะต่อเนื่องเลยอะ ไม่เที่ยวไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ทุกบาททุกสตางค์คือการทำธุรกิจ อยู่แบบนี้เลยครับ เนาะแต่สิ่งที่ได้ก็คุ้มเนาะถูกไหมครับ ก็เราอดทนห้าปีแต่เราได้ชีวิตที่สบายตลอดกาลไง นึกออกไหมครับเราลงทุนทำธุรกิจเพื่อเซตให้มันอยู่สักสองปีห้าปีแล้วหลังนั้นเราก็สบาย ก็คุ้ม นะครับก็คุ้มไหมจากใจผมนะโคตรคุ้มเลยครับ นะฮะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จนะ การอดทนอดกลั้นเป็นสิ่งที่ต้องมี การอดทนอดกลั้นเราต้อง เราเราเราต้องยอมแลกนะครับต้องยอมแลกเพื่อความสำเร็จแต่ถามว่าตอนนั้นผมอดทนอดกลั้นได้ไงคือผมมีเป้าในหัวว่าต้องต้องรวยนะรวยแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะเดือนละเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ผมมีตั้งในหัวแล้วว่าเดือนละเท่าไหร่ นะครับ ต้องรวยต้องรวยต้องรวยแล้วระหว่างทำอ่ะผมก็ค่อนข้างเพลินกับมันนะรู้สึกแบบ มันเหมือนกับนักกีฬาที่ซ้อมวิ่งอ่ะเหมือนนักกีฬาที่ ต้องกระตุ้นตัวเองตลอดเวลาจะอยู่โหมดนั้นเลยนะครับฉะนั้น คุณคุณหาเป้าหมายคุณให้เจอก่อนว่าทำไมคุณถึงอยากรวยทำไมคุณถึงอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตทำไมคุณถึงอยากทำธุรกิจเจอเป้าหมายแล้วคุณต้องลุยกับมันอย่างน้อย สองถึงห้า ปีแบบเข้มข้นนะครับเข้มข้นเข้มข้นเลยนะ เข้มข้นสุดๆเข้มข้นแบบเหมือนที่ผมทำอ่ะ นะตื่นมาทำงานนอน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  จนเราเงยหน้าขึ้นมาอีกทีครับเข้าใจเงยหน้าขึ้นมาอีกทีไหมแบบโอ้นี่ฉันมีบ้านแล้วเหรอ มีมีบ้านของตัวเองเหรอนะเออเนี่ยสั่งแล้ว ซื้อสดด้วย นะไม่ได้ผ่อนนะซื้อสดด้วย ก็ช็อกเหมือนกันว่าเออนี่ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เออนะครับให้ดูเนี่ยมีต้นไม้ในบ้านด้วยสวยไหม นะครับ ก็ ถ้าเราอดทนอดกลั้น อยู่ในเครื่องมือที่ถูกต้องคุณก็ประสบความสำเร็จได้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดีย แนวคิดให้กับทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยผมมีการคลาสนะครับในการสอนทำธุรกิจ ที่เปิดสอนฟรีอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งก็ ผมได้รับความรู้เนี่ย เชื่อไหมมีคนสอนผมฟรีๆเลยนะในการทำธุรกิจ ซึ่งผมก็ยินดีที่จะสอนต่อกับทุกคนนะครับถ้าใครอยากเรียนก็ ทักมาได้นะครับโอเค เจอกันครับสวัสดีครับ